สวัสดีครับ ร้าน Smile IT Service นะครับ ผมช่างเอ็กซ์ครับ วันนี้ก็มาเปลี่ยนคีย์บอร์ดนะครับผม macbook air ครับ ลูกค้ามาในการคีย์บอร์ดโดนน้ำนะครับผมลูกค้าก็ โดนนานแล้วลูกค้าก็ไม่รู้นะครับพอดีก็ใช้ใช้งานได้อยู่ตอนแรกๆอันนี้ก็ใช้ไม่ได้แล้ว เนี่ยคีย์บอร์ดเก่าก็จะมีคราบน้ำอยู่ครับผม ครับผม เปลี่ยนคีย์บอร์ดก็ใช้งานได้เลยนะครับคุณลูกค้าสนสนใจหรือมีปัญหาเรื่องคีย์บอร์ดกดไม่ได้ หรือว่าอัปเกรดโปรแกรม หรือว่าอัปเดตเครื่อง เครื่องรุ่นเก่า iMac เปลี่ยนเป็น เอส เอส ดี ก็สามารถทำได้นะครับผมแล้ว Smile IT Service ก็มีทั้งหมด แปด สาขาครับผม มีสาขาเทอร์มินอลอโศกนะครับผม แล้วก็สาขายูเนี่ยนมอลล์ลาดพร้าว เซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์ครับผม เดอะมอลล์ท่าพระครับผม แล้วก็ ยูเนี่ยนมอลล์ลาดพร้าว สาขาวัชรพล เมกะบางนานะครับสำนักงานใหญ่จะอยู่ประเวศครับผมไอฟิวบางนาครับ ลูกค้าท่านใดสะดวกก็ แวะใช้บริการได้ทุกสาขาเลยนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยครับผมใช้งานได้ปกติเลย แบ็คไลท์ก็โดนน้ำนะครับผมอันนี้ก็เปลี่ยนแบ็คไลท์ใหม่แล้วครับ ก็ใช้งานได้ครับ มีปัญหาสอบถามมาทางเพจร้านสมาย เฟซบุ๊ก Smile IT Service ได้ครับผม ลูกค้าท่านใดสะดวกก็แวะใช้บริการได้ทุกสาขาครับผมสำหรับผมวันนี้ช่างเอ็กซ์ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ